ครับผม สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้อัปเดตงานลูกค้านะครับ ส่งพรุ่งนี้เช้านะครับ อันนี้เป็นลูกค้าโคราชบ้านเรานี่แหละครับ หลังนี้จะเป็นทรงโมเดิร์นหน้านอร์ดิก ขนาด3คูณ7เมตร 1 ห้องนอน 1 ห้องโถง 1 ห้องน้ำครับผม หลังนี้ประตูขึ้นฝั่งขวานะครับ ห้องน้ำก็อยู่ด้านขวาเช่นกันครับ นี่เช็คระบบก่อน เดี๋ยวไปดูด้านในกันนะครับ ด้านใน ปูพื้นด้วยกระเบื้องยางนะครับ ด้านในกุด้วยยิปซัม ประตูห้องนอน ห้องโถงนี่ขนาด3คูณ 2.8 เมตรนะครับ อันนี้เป็นห้องนอนนะครับ ห้องนอนเป็น3คูณ3เมตรนะครับ มีหน้าต่างบานสไลด์ให้1บาน บานตาย1บาน2บานครับ ไฟดาวไลท์2ดวง สว่างพอครับ อันนี้สายนะครับ ผมต่อแอร์ไว้ให้ สายแอร์ครับ เดินไว้ให้ นี่เหลือทำความสะอาดอีกนิดหน่อยครับ โคมกลางห้องโถง สายแอร์ แล้วเดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันครับ ห้องน้ำเมตร20คูณ2เมตรครับ สุขภัณฑ์ครบครับ นี่ครับ สุขภัณฑ์ครบ ต่อสายเดินน้ำอุ่นให้ด้วยฮะ แล้วก็มีประตูหลังนะครับ เผื่อต่อครัวด้านหลัง นี่ครับ ประตูด้านหลัง ห้องโถงกลางนี่มีหน้าต่าง1บานนะครับ ประตูหลังตัดขอบสีส้มครับ ด้านหลังครับ หลังคาเมทัลชีต ห้องนอนนี่มีหน้าต่างให้1บานนะครับ นี่ด้านหน้าครับ ประมาณนี้ครับ